หน้าตาของเจ้าดอกจีกุ๊กเนี่ยเป็นยังไงเอาไปทำอะไรไปดูค่ะ
โอ
นี่เห็นหน้าตาของจีกุ๊ก
้
เฮ้ย
ไหม
ชักจะคุ้นแล้วแฮะ
หลอกมัน
ดอกจีกุ๊กเนี่ยเป็นพืชลักษณะคล้ายๆกอขิงข่าขมิ้นน่ะ
เราเคยเล่าไปเมื่อประมาณก่อนสงกรานต์
ใช่ อุ้ยคุณจำได้หรอ
ผมความจำดี
ดิฉันเล่าเองดิฉันจำได้ดอกจีกุ๊กแปลว่าช่วงนี้มันออกเยอะถูกไหมคะ
อ๋อ
มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันอยู่ตรงกอ
มันจะอยู่ตรงโคนตรงกอมัน
อันนี้
แล้วใช้ตรงนี้ไหม
เฮ้ยนี่มันดอกซากุระญี่ปุ่นปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้
เมื่อไหร่จะถึงสักที
ลักษณะที่เราให้ดูเนี่ยให้ดูว่าต้องเข้าไปขึ้นดอย
นี่ อยู่ตรง
แล้วก็ไปหาตรง
อ๋อ
กก
กอแบบนี้เห็นไหม
แล้วก็ไปขุด ขุดขุดเด็ดเด็ดมางี้เหรอคะ
ถูกต้องนะคะช่อดอกเนี่ยมันแทงจากเง่าใต้ดินมาแล้วก็มีกาบรองช่อดอกซ้อนกันแน่นเลยนะคะแตกหน่อออกดอกในช่วงนี้แหละฤดูร้อนไปจนถึงฤดูฝนช่วงนี้อาจจะได้ยินกันบ่อยเพราะว่ามันออกพอดีนะคะตาม
ครับ ใช่ไหม โอ้ ครับ
TikTok ช่องนี้คุณ SOMPOCH KHOT LO
โคตรหล่อ
คนเดิม
เขาจะพาขึ้นดอยไปเก็บดอกจีกุ๊กนะคะที่ดอยมูเซอร์อยู่ในตำบลม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศบนดอยโอ้โหดีมาก
มันมากอะไรขนาดนั้น
เมื่อกี้เห็นบรรยากาศไหมดีมากจริงๆนะคะคุณสมโพธเนี่ยก็จะเดินผ่านสวนมะเขือของชาวบ้านมะเขือเมื่อกี้กระดกมากอยู่
ก็จริงนะ เออ
แล้วก็มีดอกไม้เมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะดอกไม้ฤดูร้อนสีสันสวยงามนะคะดอกเสี้ยวสีขาวเก็บเอาไปประกอบอาหารได้เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็มีดอกไม้นานาชนิดนะคะแต่จุดหมายของเราคือ
คือ
ดอกจีกุ๊ก
จีกุ๊ก
เดินไปจนถึงจุดหมายนะคะเก็บเอาแต่ดอกที่มันแทงจากเง่าใต้ดินนะสำหรับช่อดอกอ่อนเนี่ยเอามากินเป็นผักสดได้เลย
อืม
หรือจะเอามาลวกจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน
ครับ
อ่ะลองดูใครเคยทานก็คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์กันได้นี่เห็นไหมเอาไปล้างเอาไปหั่นนะแล้วก็จิ้มน้ำพริก
หมุน เด็ดขึ้นมาได้เลย
ทานได้เลยหรือจะไปลวกก็ได้เหมือนกันนะคะ
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
ลองดูคุณผู้ชมค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังช่วงนี้อาจจะเห็นกันบ่อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มันออกดอกพอดีก็คือฤดูร้อนไปจนถึงฤดูฝน
อืม
ไอ้ข้างบนนี่กินได้ด้วยเหรอ
มันก็อาจจะกินได้แต่เอาไปประกอบอาหารอะไรต่างๆเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องขอบคุณภาพจาก
โอ้ดีดี
TikTok ช่องนี้คุณสมโพธโคตรลา
โคตรหล่อ
พี่สมโพธอย่าลืมนำเหนอเรื่องของเมนูให้ด้วยนะ
เออ
ใช่อยาก
อยากเห็น
เอาไปทำ
เห็นนะ
ตอนประกอบอาหารนะแต่ถ้าจำไม่ผิดพี่ก็เคยทำให้เราดูป่ะเหมือนเป็นการล้างเอา
อะไร
หั่นเอากาบออกใช
แล้วก็เอากาบอ่อกแล้วก็ฝานครึ่งแล้วก็ไปผัดกับหมูอะไรแบบเนี้ย
ข้างนอกออก ก็ได้ลองดูไปติดตามกันดูมันอาจจะมีวิธีการนำไปประกอบอาหารหลากหลายรูปแบบ
โอ้น่ากินนะ เออ
ครับ
ดีมากๆเลยนะคะ